เมื่อกี้เขาก็เพิ่งมาดูผมเป็นส่วนตัวไง ที่บ้านเขียว AJTOP16 นะ นี่ใบเวลาตัวเล็กด้วยนะ AJTOP16 นะ ตัวเล็กนะ เข้ามานะ ได้ ถามทิ้งไว้ก็ได้ไม่ว่ากันนะ พอใจก็ดูนะแค่นั้นแหละ ไม่ได้แบบต้องบังคับเลยแกต้องมาดูกับฉันนะอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ ข้าก็อยู่ของข้าแบบมีศักดิ์ศรีนะศักดิ์ศรีคืออะไร อยากดูก็ดูไม่อยากดูก็ไม่ได้ว่าอะไรนะอันนี้เรื่องจริง นะเข้ามาถามกันได้ก็ไม่ได้นั่งโกหกอะไรใครเขา เรียนจบหมอดูมานะในชั้นสูงสุดพิเศษนะเรื่องจริง AJTOP16 ไปถามไม่ได้ เดี๋ยวให้เลททิ้งไว้จะดูก็ดูไม่ดูก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยผมไม่ได้ไปนั่งบังคับใครเนี่ยเพราะคนส่วนใหญ่ที่เขามาดูเขามากันเอง เขาชอบ ไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพนะ นะ เพราะว่าผมดูมานานแล้วไพ่เทพพลังจิตอะตรวจองค์ตรวจเทพดูมานานแล้วนะ พลังระดับพลังจิตวิทยาศาสตร์นะนะฮะ นะ พลังระดับพลังจิตวิทยาศาสตร์นะฮะ <laughs> เอาเข้ามาสิเจ้าทั้งหลายได้เวลาดูดวงกันแล้วจัดของขวัญมาหมูเด้งคนละ 9,999 นะอย่างละ 9,999 อย่าได้ขาดนะเดี๋ยวเสียของ เอาเร็วเข้ามากัน นะเวลามันไม่รอใครนะเจ้าทั้งหลาย อย่าลืมละกดแชร์ออกไปด้วยคนละ 9,999 แชร์ อย่าลืมนะคนละ 9,999 เพียงเท่านั้น นะ 9,999 แชร์ นะ ของขวัญ 9,999 ชิ้นเร็ว นะมีเวลาไปสวดมนต์กันด้วยนะอย่าลืมนะภัยเศรษฐกิจมา5ปีนี้นะ หนักนะครับ นะเข้ามากันได้ สมจิชามินาสังสิโมพระมาจมหาเทวาสเพยคาปรายันติพระมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาพุญโยมหาราโภภวันตุเม มิเตภาหุหาติพุทธามาอาอุนะโมพุทธายะ วิราทโยเวรโคนายังเวรหิงสาเวรทาสีเวรทาสาเวรทิโยพุทธสา มานีมามาพุทธสสวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเร นะโมพุทธายาภาพุทธไตรรัตนญาณมณีนพราศีสหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆ